นอนนอน
นอนไม่สวยอันเนี้ยสวยแล้ว
สวัสดีค่ะ โค้ชชาร์ปโค้ชเปลี่ยนพลังสุขนะคะ วันนี้เรามาพบกันนะคะ เปลี่ยนสถานที่เล็กน้อย ก็ ตอนที่สี่นะคะ ขุมทรัพย์ของชีวิตมหัศจรรย์ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามรายการของเรานะคะ คือขอบคุณทุกๆ feedback นะคะ วันนี้ก็ มีชับอยู่ใน look formal นิดนึงนะคะพอดีมีปาร์ตี้กัน คือเมื่อวานมีคำถามเล็กน้อยนะคะว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเราถึงจะต้องคืนสู่ธรรมชาติ มีหลักฐานอะไร support ว่าการคืนสู่ธรรมชาติเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ในชีวิตของเรานะเมื่อวานชับก็เล่าเพลินไปนิดนึงค่ะ ชับลืมบอกเล่าเล็กน้อยว่าต้นกำเนิดของการที่เราเรียกว่าเอ่อที่ญี่ปุ่นนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะคะ ใครไม่มีหนังสือเดี๋ยวชับเอ่อจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าการอาบป่า หรือ forest bathing หรือในภาษาญี่ปุ่นนี้เรียกว่าชินรินโยคุนะคะ ชินรินแปลว่าป่า โยคุแปลว่าอาบ การอาบป่า การอาบป่านี้ทำยังไงป่ะคะ หรือเราจะเรียกว่า forest therapy ก็ได้ ก็คือการที่เราอยู่ท่ามกลางป่าและเราสัมผัสนะ เปิดให้ประสาทสัมผัสส่วนต่างๆ ทั้งตา ทั้งหู ทั้งจมูกนะคะ แล้วก็ร่างกายของเราได้สัมผัสนะคะ เชื่อมโยงกับป่าและธรรมชาติ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือที่ญี่ปุ่นนะคะ เขานิยมชินรินโยคุตั้งแต่เริ่มที่จะมีการค้นคว้ากันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เขาใช้เงินในการวิจัยเป็นร้อยล้านบาทนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการวิจัยนานถึง สิบ ปีแล้วได้ข้อสรุปเลยค่ะว่าการอาบป่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง ชับยกตัวอย่างจากหนังสือให้ฟังนะคะ อาทิเช่น นี่คือข้อสรุปนะคะจากการศึกษา ลดความดันโลหิต ลดฮอร์โมนความเครียดนะคะ ปรับเรื่องหัวใจหลอดเลือดและการเผาผลาญเราบรรจุลงในหนังสือหมด ลดระดับน้ำตาลในเลือด ส่งเสริมการมีสมาธิและความทรงจำ ช่วยเรื่องการซึมเศร้า ลดอาการปวด และที่ชอบชอบคือเพิ่มพลังชีวิตมิน่า
เพิ่มเสียงขึ้น
เออ เพิ่มพลังชีวิตและกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันค่ะ มิน่าชับชอบมากๆเลยนะ เวลาที่ชับกลับสู่สวนสาธารณะนะชับรู้สึกว่าหัวมันโล่งหมดเลยค่ะ มีหลักฐานงานวิจัย support คำถามคือ เราจะสามารถทำการอาบป่าหรือคืนสู่ธรรมชาติได้ด้วยวิธีใดบ้าง เช่นนะคะ เราสามารถนั่งสมาธิในสวนได้ค่ะ ใน ในป่าได้ เล่นโยคะกลางธรรมชาติได้ นอนเปนั่งสมาธิใต้น้ำตก เดินท่ามกลางป่าท่ามกลางสวนสาธารณะได้ การดูดาวนะคะ การชื่นชมธรรมชาติขุนเขาปีนเขานะการชมดอกไม้บานนะคะ เมืองไทยก็มีที่ที่ให้ชมดอกไม้บานหลายที่ การจิบชาชมธรรมชาติ การฟังเสียงดนตรีท่ามกลางธรรมชาตินะคะ การพาเด็กๆออกแคมป์ สำหรับคนเมืองเราสามารถที่ชับเชียร์มากๆเลยคือให้ walk and run ค่ะ เดินและวิ่งท่ามกลางธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเรานะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งง่ายๆที่ชับแนะนำก็คือว่าให้เราสัมผัสธรรมชาติให้ได้ แล้วก็เช่นอะไรบ้างออกกำลังกายกลางแจ้งท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แล้ว สิ่งสำคัญคือให้เรา ใช้จังหวะที่เนิบช้าเวลาที่เราอยู่ธรรมชาติ เช่น ให้เราใช้ตาของเรามองสิ่งต่างๆ อย่างละเมียดละไมนะคะสังเกตสีของใบไม้ ต้นไม้ดอกไม้ สังเกตเฉดเงาของกิ่งก้านสาขา ไม้ที่ทอดยาวไปตามมุมต่างๆ สังเกตจังหวะของดอกไม้ในระนาบต่างๆนะคะคือการใช้ตาและฝึกฝนที่จะใช้หูค่ะ เพราะว่าถ้าเราเข้าธรรมชาติเยอะๆ แล้วเราจะรู้เลยว่าเสียงนกร้องนี่เพราะมาก เสียงแมลงก็เพราะมากค่ะ มันจะทำให้เราเพลิดเพลิน สิ่งนี้ถ้าเราฝึกฝนคู่กับ บทเรื่องของเอ่อปัจจุบันขณะนะคะ การฝึกสติฝึกสมาธิจะทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขอย่างง่ายมากนะคะ แล้วก็สิ่งที่อีกอันที่สำคัญก็คือว่า เราฝึกนอกจากฝึกภาษาการกอดต้นไม้เนี่ยมันทำให้มีพลังมากเลยนะคะ เวลาชับเข้า park เนี่ยจะมีต้นไม้ที่ชับรักเป็นพิเศษ ชับก็จะไปกอดเขาและชับจะพูดสี่ประโยคค่ะ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ โปรดให้อภัย ฉันขอบคุณ อันนี้สี่ประโยคนี้เป็นสี่ประโยคที่วันหลังชับมีโอกาสชับจะแบ่งปันนะคะ เราเรียกว่าโฮโอโปโนโปโนค่ะ เป็นศาสตร์ของชนเผ่าฮาวายนะคะ แล้วก็มีโอกาสนะจัดทริป adventure กับครอบครัวของเราค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ เราอยากให้ลูกเราเป็นเช่นไร เราต้องทำให้ลูกเราดู เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะฟูมฟักให้ลูกเราโตมานะคะ ให้เขาอยู่ outdoor เยอะๆค่ะ พาเขาเข้าสวนสาธารณะ
เสียงเสียง
เด็กๆจะเติบโตและเขาจะเชื่อมโยงกับธรรมชาติค่ะ เพราะว่ายุคหลังๆต้องยอมรับว่าเราให้เด็กอยู่กับเครื่องมือสื่อสารสมัยใหม่ แล้วเราก็จะพบว่าลูกเราเนี่ยเข้ากับผู้คนได้ยากเพราะเขาเก็บตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปรารถนาที่จะให้เด็กเติบโตอย่างแข็งแรง แล้วก็เชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆ พาเด็กคืนสู่ธรรมชาติค่ะ พาลูกไปวิ่งนะคะ ออกกำลังกายกลางแจ้งเข้าสวนสาธารณะ เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะบอกอย่างหนึ่งความลับนะ ศิลปะกับธรรมชาตินะสองอย่างรวมกันนี่มันเป็น super super power super happiness เพราะฉะนั้น หลายคนที่ทำงานหนักมากและไม่มีงานอดิเรกชับแนะนำอย่างยิ่งเลยค่ะ ออกกำลังกายในสวนสาธารณะแล้วฝึกศิลปะค่ะ มีหลายคนที่บอกชับเลยว่าแรกๆคิดว่าการวาดรูปยาก ตอนหลังนี่เขาตกหลุมรักการวาดรูป และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาบอกเลยค่ะว่าเดิมเขาก็รักธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เมื่อเขาจับพู่กันนะเขาเริ่มสเก็ต เมื่อเขาสังเกตจังหวะ ของธรรมชาติเพื่อที่จะบรรเลงลงไปบนผืนกระดาษนะวาดสีน้ำไม่ยากเลยค่ะ แล้วเราจะพบเลยว่ามันทำให้เราฝึกฝนที่จะเป็นคนสังเกตสิ่งต่างๆในธรรมชาติ แล้วเขาจะยิ่งหลงรักธรรมชาติค่ะ เมื่อเขาวาดสีน้ำ เราเพิ่งมีการประกวดแบบเซอร์ไพรส์นะคะ ของชาวอินทรีสู่ฝันชับ Amazing มากค่ะ มีคนที่วาดรูปในรอบสองเดือนนี้มา ตบมือให้อันดับหนึ่งค่ะ น้องเอิง สี่สิบห้า ภาพนะคะ เขาเตรียมวาดภาพเพื่อประกอบหนังสือของเขาค่ะ อันดับสอง อันดับสามก็ไม่แพ้กันนะคะ ยี่สิบหก ภาพ ยี่สิบ ภาพค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วย รู้ไหมว่าชับหลงรักการวาดรูปนะคะ โดยเฉพาะ outdoor painting มากๆเลยค่ะ ทีนี้ชับขอทวนเรื่องของการวิ่งการออกกำลังกายกลางแจ้งนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วคะ เพราะว่าชับไม่อยากให้เนิ่นยาวมาก อ้อ แล้วมีเวลาอีกประมาณ หกเจ็ด นาทีนะคะ ชับทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ motion เท่ากับ emotion อันนี้คือความลับค่ะ ซึ่งชับเพิ่งรู้ตอนอายุ ห้าสิบ เศษ เพราะฉะนั้นท่านที่ฟังอยู่ที่นี้จำคำนี้ไว้ค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเคลื่อนไหวร่างกาย อารมณ์เราจะเปลี่ยน และอารมณ์เป็นตัวกำหนดความสุขค่ะ เมื่อเราเคลื่อนไหวร่างกายเราจะมีความสุขสังเกตดีๆนะคะ เมื่อท่านเคลื่อนไหวร่างกายท่านจะมีความสุขขึ้น ถ้าเรานั่งอย่างนี้นิ่งๆไป สามสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเราเดินขยับร่างกายและยิ่งนะ ถ้าได้วิ่งท่ามกลางธรรมชาตินี้ชีวิตสุดยอดมากค่ะ เพราะฉะนั้นเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ขยับร่างกายแล้วก็ออกเดินแล้ววิ่งท่ามกลางธรรมชาติท่านจะได้สองเด้ง เพราะประโยชน์จากธรรมชาติเมื่อกี้ชับอ่านให้ฟังโดยละเอียดแล้ว ในขณะเดียวกันประโยชน์จากการที่ขยับร่างกายและทำให้ emotion เปลี่ยน เอ่อ แล้วสิ่งที่ได้จากการขยับร่างกายการวิ่งอะไรต่างๆนี่สิ่งที่เกิดขึ้นคือนอกเหนือจากอารมณ์ดีแล้ว นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสุขภาพและนอกจากนั้นคือ energy ค่ะโค้ชอันดับหนึ่งของโลกบอก energy is everything อันนี้ชับย้ำให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ คนที่มีพลังชีวิตจึงจะสามารถทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จชับยอมรับเลยอ่ะช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาชับวิ่งลดลงเมื่อวานชับบอกแล้วไปครึ่งหนึ่งชับรู้เลยพลังชีวิตตกนี่พอชับกลับมานี่ชับเมื่อเช้าชับวิ่งแปดกิโลนะคะ ตบมือให้ชับหน่อยท่านผู้ชมทางบ้านและชับรู้เลยว่าวันนี้ชับทำอะไรได้หลายอย่างเช่นเดียวกัน บอกได้เลยค่ะว่าการออกกำลังกายมันไม่ได้แค่กายค่ะ มันได้ทั้งอารมณ์ได้ทั้งพลังชีวิต เพราะฉะนั้นปรารถนาความสุขและความสำเร็จท่านต้องออกกำลังกายค่ะ โดยเฉพาะการวิ่งนะคะ วันนี้นะเรามีสิ่งต่างๆที่เกื้อหนุนการวิ่งมากมาย ชับบอกข่าวดีอย่างหนึ่งนะคะ วันก่อนชับเขียนไปหาใครรู้ป่ะคะ ในหนังสือเล่มนี้บอกเล่าเรื่องราวของพี่นะ ชับจะขออนุญาตนะคะ บางท่านไม่รู้จักพี่นะ พี่นะนฤพลประธานทิพย์ พี่นะเมื่อก่อนนี้นะคะ เมื่อเกือบสิบกว่าปีก่อน พี่นะอ้วนตัวขนาดนี้เลยค่ะ ร้อยกิโลนะคะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ เขาก็ปล่อยให้อ้วนไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งล้มในห้องน้ำค่ะ แล้วไปตรวจที่โรงพยาบาลพบว่าเป็นทั้งเบาหวานความดันไขมัน เพราะฉะนั้นพี่ณเริ่มตระหนักว่าถ้าฉันปล่อยชีวิตไว้แบบนี้ ฉันจะไม่มีชีวิตที่จะอยู่กับคนที่ฉันรัก สิ่งที่พี่ณทำนะ Amazing มาก พี่ณตัดสินใจค่ะ ว่าฉันจะไม่ปล่อยให้ฉันป่วยขนาดนี้ พี่ณแบกร่างหนึ่งร้อยกิโลลองนึกภาพดู ไปเริ่มวิ่งที่สวนรถไฟนะฉันจำไม่ผิดสวนรถไฟ รู้ไหมว่าวิ่งวันแรกนะคะ ผู้ชายที่หนักร้อยกิโลวิ่งได้สี่ร้อยเมตร แค่นั้นก็เหนื่อยไปไม่ไหว แล้วเขาก็เดินกลับมาที่รถร้องไห้ไปด้วย ว่าทำไมเขาปล่อยให้ตัวเองมีสภาพร่างกายแบบนี้ แต่เขาบอกกับตัวเองว่ายังไงเสีย ฉันจะสู้ต่อไป พรุ่งนี้ต้องมาใหม่ เขาทำเช่นนั้นซ้ำๆไปจนติดกันหนึ่งเดือน เขาจึงสามารถวิ่งรอบสวนรถไฟสำเร็จ สองจุดห้า กิโล ทำไมชับถึงพูดถึงพี่ณะ เพราะว่าวันนี้พี่ณะก้าวหน้าไปกว่านั้นมากมายจากผู้ชายร้อยกิโลนะคะ เขาฝึกฝนต่อเนื่องจนกลายเป็นนักวิ่งมาราธอน แล้วเขาไปสนามระดับโลกที่ชับใฝ่ฝันมากกว่าที่ชับฝันเองชับฝันไป สองสาม สนาม แต่พี่ณะไปครบหกสนามเสร็จเรียบร้อยได้เหรียญพอนเดลิงค่ะ ในหนังสือนี้นะคะ มีมีนักเรียนโรงเรียนใต้ต้นไม้ของเราพี่อุ๊วาดเหรียญพอนเดลิงไว้นะคะ ชับวาดพี่ณะตอนอ้วนและตอนผอมไว้นะคะ ซูมนิดนึงค่ะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าชาบจะไปหาพี่ณะและมอบหนังสือเล่มนี้ให้พี่ณะด้วยตัวเองค่ะ เพราะชาบเป็นหนี้บุญคุณพี่ณะที่ทำให้ชาบลุกขึ้นมาวิ่งค่ะ เพราะชาบมีโอกาสไปฟังพี่ณะตอนที่พี่ณะมาเยี่ยมที่ช่องสามนะคะ ชาบไปนั่งอยู่ที่นั่นพอดีนะคะ และชาบก็ตัดสินใจที่จะวิ่ง เพราะฉะนั้นสำหรับท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะ วันนี้ท่านตัดสินใจหรือยัง ชาบพูดเสมอว่าวิ่งก่อนป่วยหรือป่วยแล้วค่อยวิ่ง แต่ป่วยแล้วลุกขึ้นมาวิ่งดีกว่าป่วยแล้วไม่ทำอะไรเลยค่ะ บอกได้เลยค่ะ มีเคสแล้วเคสเล่าที่พิสูจน์แล้วว่าการวิ่งการออกกำลังกาย ดีต่อสุขภาพร่างกายของเราค่ะ นับหนึ่งค่ะ มีหลายคนบอกว่าโอ๊ยขี้เกียจ ท่านหาเพื่อนค่ะ และไปด้วยกันค่ะ ท่านตัดสินใจค่ะ การตัดสินใจนี่สำคัญมาก ท่านดูคำถามท้ายบทนะคะ ชอบทำเป็น coaching question บางคนที่ยังไม่ออกกำลังกายสักที ลองถามตัวเองนะคะ นี่ชอบถามไว้ เราอยากมีชีวิตในสภาพไหนเมื่อเราอายุมากขึ้นทีละสิบปี หลับตาแล้วลองนึกภาพว่าเราคนนี้อายุหกสิบปี อายุเจ็ดสิบปี เราจะเดินไปไหนมาไหนคล่องตัวไหม ถึงวันนั้นเราต้องมีเงินเท่าไหร่สำรองเพื่อดูแลสุขภาพของเรา เราต้องทำงานหนักขนาดไหนเพื่อให้มีเงินเก็บเพียงพอ แล้วดีหรือดีกว่าไหมที่เราจะแข็งแรงและเอาเงินเหล่านั้นไปใช้เที่ยวแล้วก็ ออกเดินทางไปทำสิ่งที่เราฝันค่ะชาร์ปดีใจที่สุดเลยค่ะ ที่วันนี้ชาร์ปวิ่งมาราธอนสำเร็จ แล้ววันนี้ชาร์ปกลับมา Right on Track เดือนนี้ชาร์ปประกาศแล้วค่ะชาร์ปวิ่ง สองร้อย กิโลเมตรเหมือนเดิมค่ะ เอา energy กลับมาให้ได้ เพราะฉะนั้นชาร์ปฝากผู้ชมทางบ้านค่ะ ร่างกายเป็นต้นทานของชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ดูแลร่างกาย เมื่อร่างกายอ่อนแอจิตใจก็อ่อนแอ เราอยากชับอยากปรารถนาให้ท่านมีร่างกายที่แข็งแรงและมีจิตใจ ที่มีความสุข ชับส่งต่อนะคะ สิ่งที่มอบให้วันนี้ด้วยหัวใจด้วยความรัก ขอบคุณทุกๆคนค่ะ พรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะ ในบทต่อไปนะคะ ปัจจุบันขณะโมงยามแสนงดงาม มีคนฝากคำถามมาว่าทำยังไงจึงจะเข้า beautiful state เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชชาร์ปโค้ชเปลี่ยนพลังสุข แป้ง